เอาละครับผมก็ขอสวัสดีนะครับผู้ที่เตรียมสอบทุกท่านโดยเฉพาะการสอบรับราชการส่วนท้องถิ่นนะครับที่มีข่าวว่าจะเปิดเร็วๆนี้นะครับวันนี้พบกับแอดมินลูกชาวนานะครับก็เหมือนเดิมเอาเอ่อความรู้สาระดีๆเกี่ยวกับการสอบมาอัปเดตให้ฟังวันนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับการสอบรับราชการส่วนท้องถิ่นนะครับซึ่งผมก็เอาเอ่อข่าวมาอัปเดตให้ฟังนะณวันที่ผมทำคลิปวิดีโอเนี่ยคือวันที่สิบเก้ามกราคมนะครับปีหกสี่มีข่าวอะไรมาเล่าบ้างนะครับข้อแรกนะครับคือณวันนี้เนี่ยนะครับการสอบท้องถิ่นเนี่ยได้เจ้าภาพในการจัดสอบแล้วนั่นก็คือม.บูรพานะครับก็เป็นผู้ดำเนินการเรื่องต่างๆในการจัดสอบนะครับก็กรมส่งเสริมก็มีหนังสือนะฮะให้ม.บูรพาเนี่ยมาทำสัญญาจ้างแล้วนะครับภายในวันที่สิบห้ามกราคมที่ผ่านมาซึ่งจากการติดตามข่าวนี้นะครับเมื่อทำสัญญาจ้างแล้วเนี่ยก็จะต้องมีการดำเนินการเนี่ยภายในหกสิบวันนะภายในหกสิบวันณวันนี้นะครับวันที่สิบเก้ามกราคมเนี่ยยังไม่มีการประกาศรับสมัครสอบนะครับยังไม่มีการประกาศรับสมัครสอบนะอ่ะไปที่ข้อสองครับอ้าวลืมลืมเดี๋ยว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 ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับกดติดตามช่องของแอดมินไว้เดี๋ยวจะมีเรื่องราวต่างๆที่เป็นประโยชน์กับการสอบมาอัปเดตให้ฟังเรื่อยๆนะครับเอาไปดูข้อสองครับอันนี้คือการคาดการณ์นะคาดการณ์หมายถึงว่าเอ่อเอาข่าวสารต่างๆมาประมวลมาวิเคราะห์นะครับถ้าเป็นไปตามข้อหนึ่งนะครับคืออะไรคือเขาได้ม.บูรพาในการเอ่อเป็นเจ้าภาพแล้วใช่ไหมครับก็คาดการณ์ว่าจะมีการประกาศรับสมัครสอบนะครับคำว่าประกาศรับสมัครสอบคือประกาศออกมาว่าจะมีการรับสมัครสอบท้องถิ่นนะนะครับก็ต้องรอติดตามกันอาจจะประกาศออกมาสักเดือนกุมภาพันธ์หรือเปล่าอันนี้ก็ต้องรอติดตามนะครับถ้ามีการประกาศออกมาประมาณเดือนกุมภาจริงก็เป็นไปได้ว่าจะมีการเปิดระบบนะครับเปิดระบบรับสมัครปกติเนี่ยท้องถิ่นเขาสมัครทางอินเทอร์เน็ตนะนะครับเปิดระบบรับสมัครประมาณเดือนกุมภาถึงมีนานะครับอันนี้คือรับสมัครก็คือให้พวกเราไป แข่งขันกันรับสมัครนั่นแหละนะครับเปิดมาวันแรกระบบก็ล่มนะฮะเป็นปัญหาก็ปีนี้ก็ต้องมาลุ้นกันว่าระบบจะล่มหรือเปล่านะครับตามความเห็นเนี่ยผมยังมองว่าเขาสามารถรับสมัครได้ก่อนเลยเพราะตอนนี้เนี่ยเขาได้ผู้ผู้จัดสอบแล้วมีตำแหน่งว่างในมือแล้วนะครับก็ เป็นไปได้คือเขาจะเปิดรับสมัครสอบก่อนส่วนในเรื่องของการสอบข้อเขียนนะครับต้องยอมรับว่าสถานการณ์โควิด สิบเก้า เนี่ยก็เป็นตัวแปรสำคัญเหมือนกัน นะครับในการจัดสอบซึ่งก็ต้องมาดูว่า จะมีการจัดสอบได้หรือเปล่าหรือว่าถ้าจัดสอบได้เนี่ยจะมี วิธีการยังไงนะครับจะมีมาตรการยังไงที่จะป้องกันโรคระบาด นะครับซึ่งถ้าจัดสอบไม่ได้เนี่ยก็อาจจะมีการแขวนไว้ก่อนก็คือรับสมัครไว้ก่อนนั่นแหละซึ่งการสอบข้อเขียนเนี่ยก็จะต้องขึ้นอยู่กับสถานการณ์โควิด สิบเก้า ซึ่งถ้าไม่ได้รุนแรงหรือว่าไม่ไม่ไม่ได้แพร่ระบาดมากหรือว่าทางรัฐบาลเนี่ยสามารถควบคุมได้เนี่ยก็เป็นไปได้ว่าจะสอบสัก เอ่อ มีนาเมษานะครับประมาณนี้นะครับเป็นอย่างเร็วนะมีนาเมษานะถือว่าเป็นอย่างเร็ว นะครับ แต่ก็ต้องมารอลุ้นสถานการณ์โควิดอีกทีนึงนะ อ่ะทีนี้ไปดูข้อสามคืออะไรครับก็ความชัดเจนเกี่ยวกับ การสอบหรือว่าตำแหน่งต่างๆเนี่ย ก็ต้องมารอติดตามการประชุมของกสธ.ในช่วงปลายเดือนมกราคมนี้ นะครับซึ่งถ้าใครที่ติดตาม Facebook เพจลูกชาวนานักล่าฝันหรือว่าติดตามช่อง YouTube ของแอดมินอยู่เนี่ยก็จะมี ข่าวต่างๆมาเล่าให้ฟังตลอดนะครับ ก็ต้องรู้ดูเรื่องความชัดเจนนะครับเอาไปดูข้อสี่ครับหลักเกณฑ์การสอบนะณวันนี้นะครับณวันที่สิบเก้าที่ผมทำคลิปวิดีโออยู่เนี่ยยังใช้รูปแบบเดิมรูปแบบเดิมคืออะไรครับคือทุกคนจะต้องไปสอบภาคกและภาคขนะครับ เช้าบ่ายในวันเดียวกัน นะ สอบภาคกเช้าบ่ายในวันเดียวกัน แล้วก็ทุกคนที่ไปสอบเนี่ยคือคุณก็จะต้องทำคะแนนภาคกกับภาคขเนี่ยให้ได้คะแนนภาคละ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปหมายความว่าอะไรครับหมายความว่าถ้าภาคกมีหนึ่งร้อยคะแนนคุณก็ต้องทำให้ได้หกสิบคะแนนขึ้นไป ภาคขหนึ่งร้อยคะแนนคุณก็ต้องทำให้ได้ หกสิบคะแนนขึ้นไปนะครับไม่ใช่ว่าภาคกได้แปดสิบ ภาคขอได้สี่สิบอย่างเงี้ยถือว่าถือว่าไม่ผ่านนะครับ คือทั้งภาคกและขอเนี่ยก็จะต้องได้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนั่นเองถึงจะมีสิทธิ์ไปสอบภาคอันนี้คงเขียนผิดนะต้องเป็นภาคคอควายนะครับคือการสัมภาษณ์ และที่สำคัญนะตอนนี้นะครับณวันนี้นะคนที่ผ่านกพแล้วเนี่ย เอามาใช้แทนภาคกของท้องถิ่นไม่ได้ นะครับยังยื่นไม่ได้ ซึ่งถ้าในอนาคตข้างหน้ามีการ เปลี่ยนแปลงเงื่อนไขหลักเกณฑ์ต่างๆก็ผมก็จะเอามาเล่าให้ฟังนะครับอัปเดตทันเหตุการณ์แน่นอนนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องไว้เลยนะครับไปดูข้อห้านี้สำคัญมาก สำคัญมากเพราะอะไรเพราะว่าณวันนี้เนี่ยเรายังไม่มีข้อมูลตัวเลขตำแหน่งว่างนะครับว่าเขตไหนภาคไหน ว่างตำแหน่งไหนบ้างจำนวนเท่าไหร่นะครับยังไม่มีข้อมูลตัวเลขที่ชัดเจน ตำแหน่งว่างนะครับตัวเลขที่ชัดเจนจะรู้ตอนไหนจะรู้แบบเป็นทางการเลยคือวันที่มีประกาศรับสมัครออกมานะครับประกาศรับสมัครเนี่ยเขาจะบอกอย่างละเอียดเลยว่า ภาคไหนเขตไหนรับตำแหน่งไหนบ้างแต่ละตำแหน่งว่างเท่าไหร่นะครับว่างกี่อัตรา เราก็จะสามารถทำให้เราเนี่ย ตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะครับณวันนี้เนี่ยเรามีหน้าที่คืออะไรครับตำแหน่งว่างยังไม่ออกมาเราก็เตรียมตัวไปก่อนนะครับเตรียมตัวไปก่อนหลายๆคนก็อาจจะตัดสินใจเลือกตำแหน่งได้แล้ว นะครับแต่ว่าผมอยากจะบอกว่าตำแหน่งที่ มีความชัดเจนตัวเลขที่ชัดเจนเนี่ยจะออกมาคือ วันที่มีการประกาศรับสมัครสอบนะครับ อ่ะทีนี้ข้อหกอันนี้ถือว่าเป็นการคาดการณ์ตำแหน่งนะครับผมก็ไปค้นคว้าหาข้อมูลมาจาก เพจต่างๆจาก สถิติต่างๆที่เขาแชร์กันในอินเทอร์เน็ตนะครับเป็นข่าวที่มันมีออกมาเรื่อยๆนะครับอันนี้คือคาดการณ์ตำแหน่งที่ เปิดสอบยังยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ตำแหน่งยอดฮิตก็อย่างเช่นนักพัฒนาชุมชนนะ นักทรัพยากรบุคคล นัก วิเคราะห์นะครับนักทะเบียนและบัตรพวกนี้นะครับพวกนี้ถือว่า เปิดไปแล้วตั้งแต่ปีหกสิบนะครับแล้วก็หมดบัญชีไปปีนี้เนี่ยก็จะกลับมาเปิดอีกแล้วก็รวมถึงตำแหน่งพวกนิติกรนักวิชาการเงินและบัญชี นักป้องกันพวกนี้นะครับนักจัดการงานทั่วไปพวกนี้สิบแปดตำแหน่งเนี่ยนะครับก็จะ มีความเป็นไปได้ว่าจะเปิด นะครับว่าจะเปิดส่วนอัตรามากหรือน้อยเนี่ยก็อย่างที่ผมบอกไปว่ายังไม่มีตัวเลขที่ชัดเจนนะครับ ก็ต้องมารอลุ้นกันว่าจะเปิดมากเปิดน้อยเปิด เท่าไหร่อะไรบ้างนะครับก็เดี๋ยวผมถ้ามีข้อมูลเนี่ยผมจะมาอัปเดตให้ฟังเรื่อยๆนะครับ ส่วนตำแหน่งสายทั่วไปนะครับตำแหน่งสายทั่วไปก็ เท่าที่ติดตามข่าวก็คือน่าจะนะครับน่าจะ เปิดประมาณนี้นะ นะครับ ยี่สิบสามตำแหน่ง นะครับพวกตำแหน่งยอดฮิตที่สุดเลยก็คือจะเป็นเจ้าพนักงานธุรการ นะครับตำแหน่งพวกนี้คือเปิด นะครับ ซึ่งตำแหน่งเจ้าพนักงานธุรการเนี่ยหลายๆคนก็ที่จบปริญญาตรี ที่อยากจะบรรจุเร็วๆนะครับก็สามารถลดระดับ จาก ปริญญาตรีเนี่ยจบอะไรมาก็ตามนะครับสามารถไปสอบเป็นเจ้าพนักงานธุรการได้ถ้าคุณสมบัติ วุฒิการศึกษาได้เช่นจะต้องเรียนคอมมาตามจำนวนหน่วยกิตที่เขากำหนดนะครับ ก็ถ้าใครที่เน้นบรรจุอยากจะบรรจุก่อนอยากจะเอาข้าราชการก่อนไม่สนใจว่าจะเป็นตำแหน่งอะไรนะครับขอแค่เป็นข้าราชการไว้ก่อนหลายๆคนก็ตัดสินใจมา ลดระดับเป็นตำแหน่งเจ้าพนักงานธุรการ นะครับก็ประมาณนี้อันนี้คือยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็ส่วนตำแหน่งครูผู้ช่วยนะครับก็ประมาณนี้นะครับอันนี้คือสถิติข้อมูลที่ผมศึกษามาจากเว็บไซต์ต่างๆนะครับยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับต้องบอกก่อนว่ายังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผิดพลาดประการใดหรือว่าเพื่อนๆคนไหนมี ความเห็นที่ แตกต่างหรือว่ามีความเห็นอย่างอื่นนะครับมีข้อมูลอย่างอื่นก็สามารถมาคอมเมนต์แลกเปลี่ยนพูดคุยกันได้นะครับ ถือว่าเราช่วยๆกันนะครับผมหาข้อมูลมาให้เพื่อนๆก็ มีข้อมูลอะไรก็มาพูดคุยกันมาคอมเมนต์กัน นะครับใช้ข้อความที่สุภาพนะครับเท่านี้ผมก็มีกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอแล้วนะครับ อ่ะก็คร่าวๆนะครับเป็นการอัปเดตเป็นการอัปเดตข่าว นะ สรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับม.บูรพานะครับเป็นผู้ออกข้อสอบเป็นผู้จัดสอบ แล้วก็ทำสัญญาจ้างไปเรียบร้อยส่วนณวันนี้ก็ยังไม่มีการเปิดสอบนะ คิดว่านะครับจะมีการคาดว่าจะมีการออกประกาศมา ประมาณเดือนกุมภาแล้วก็เปิดระบบรับสมัครอาจจะสักกุมภามีนาประมาณนี้รวมถึงมีการจัดสอบอาจจะสักมีนาเมษาเป็นอย่างเร็วซึ่งก็ต้องขึ้นอยู่กับสถานการณ์โควิด สิบเก้า ด้วย นะครับสำหรับวันนี้ถ้าใครมีอะไรก็ คอมเมนต์มาใต้คลิปวิดีโอนะครับเราพูดคุยกันได้ตลอด เดี๋ยวผมจะพยายามมาอัปเดตให้ฟังเรื่อยๆถ้ามีข่าวอะไรใหม่ๆนะครับ สำหรับวันนี้ ก็ถ้าเป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปแล้วก็ ฝากติดตามช่องของแอดมินไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วพบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับผมสวัสดีครับ